ว้าว ส้มตำแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ กินอวดกินอวด กินอวด ใช้มือเปิบลุยว้าว
กินกับมะกอกเนี่ยอร่อย
มะกอกมันจะหวาน เวลากินน้ำ ครับ ไข่อันนี้มันเป็นสีนี้ฮะ ทำไมมันเป็นสีนี้
ไม่รู้ มันไม่ได้เน่ามั้ง
ไข่อะไรนะมัน เขาเรียกไข่ข้าวเนาะ
ไข่ข้าว ส้มตำยั่วๆจ้า
ส้มตำยั่วๆเด้อมาเด้อ กินอยู่ที่ร้านเสริมสวยลีลาวดี อาหารเที่ยงอาหารเที่ยง ไม่ใช่ข้าวเที่ยงอาหารเที่ยงเพราะเราไม่กินข้าว
กรอบ
อร่อย กินอวด กินช้อนไม่อร่อย
อร่อย
ต้องมือ แต่เวลาล้างนี่ล้างไม่ออกเลย
คนเล็บยาวมันจะติดในเล็บไง
เวลามันเข้า โห สุดยอดเลยอะ
ความเผ็ดไม่พอดีเลย
พอดีเนาะ
อืม
ถ้างั้นเราก็จะกินทรแบบทรมาน
ถ้าเผ็ดกว่านี้พี่อยากกินไม่ได้อะ
นี่ไม่ได้ ไข่ข้าว <laughs> ที่ทุบ ยายอะไรสรุปยายอะไร
จำชื่อแกไม่ได้
แต่รู้จักกันอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวแกขายมานาน
แล้วแกขายนานแล้วเหรอ
นา
หรอ
นนานจนว่าจะนานดึกดำบรรพ์ อาทิตย์เป็นคนบอก ให้ไปซื้อกินตอนแรกก็ไม่รู้หรอกอาทิตย์บอกว่า ร้านขายผ้าเมียอาติ้งไอ้ซ่อมโทรทัศน์นะ
อืม อืม
แกบอกว่าป้าไปซื้อกินนี่ตรงนี้นะอร่อยเด้อ ก็เลยลองไปซื้อมากินอร่อย จะไปซื้อที่ไหนทีนี้แกไม่มีไก่ไม่มีปลามันไม่มีอย่างอื่นเนาะ
อืม
เฮาพยากกินไก่กินปลาไป ก็เลยไม่ได้ไปไม่ค่อยไปอุดหนุนแก แกก็มีแต่แค่เนี้ย นอกจากวันไหนที่แบบไม่ค่อยหิวจัดอะโอเคอยู่
กินเบาๆ
อย่างนี้ได้อยู่ไหมอะ เติมพลัง หนาวจะมาอีกแล้วครับเริ่มลมมาแล้วครับ หนาวจะมาเยือนอีก
อืม
ร้อนร้อนได้วันเดียว หนาวอีกละ
คืนคืนเมื่อสองคืนก่อนมั้งไม่เปิดพัดลมนอน เหมือนอะ
หนาว เห็นไหมจริงๆด้วยฝน
ใช่ ลมหนาว
หนาวลมหนาว ก็เห็นมันมืดมืด นะแปลกๆหนาวเลยละ มะกอก มะกอกมะกอก จะใครไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
คิดถึง เขายายดวงไอ้แต้ม
กลับกันเหรอ
กลับแล้ว กลับวันที่3
อ๋อ
วันที่4ก็ เขตปทุมก็ล็อกดาวน์
อ้าว
มีคนติดปะ
อืม
ล็อกดาวน์ พนาเฮาดีเป็น คุมเข้ม
มาต้องกักตัวแล้ว
อืม
ถ้าฝนกลับมาอีกก็กักตัว
อืม
ดีไม่ได้กักตัวตอนกลับไปเนี่ย
กลัวเขาล็อกดาวน์อะแก
อย่าเพิ่งเลย อย่าเพิ่งบอกเลย
ถ้าล็อกแบบว่า เป็นจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ คือธุรกิจของเราก็ยังดำเนินทำไปเรื่อยๆไงเหมือนเดิมแต่ว่าคนจะเข้า
ใช่ ใช่
คนเข้ามาหรือคนออกเงี้ยคือต้องรายงานต้องแจ้งต้องอะไรก็ว่ากันไป ต้องคุมอ่ะ
ใช่
ล็อกเป็นจังหวัดไปนะน่าจะโอนะ ไม่รู้ว่าเขาจะออกมามาตรการแบบไหนโอเคค่ะ
หาอะไร
หาแคบหมู
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเพชรต้องแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ว้าว มาเด้อมาเด้อโอ้ไม่มีใครกินผักกินเลยเว้ยนะกินผักไหม เดี๋ยวมันร้องไห้
ไม่สันทัดผักค่ะสันทัดแต่กับ
อืม ฟิน เมื่อคืนนี้ก็กินแหนมเนือง
รู้มาจากไหน
ลูกค้า ไม่ลูกค้าเอามาว่าให้ <laughs> เอาไหว้ปีใหม่
อืม
ของขวัญปีใหม่ เอามาจากอุดร
อ๋อ
กล่องเขียวๆอะแก อร่อยมาก
มันหลายเจ้าอยู่ดอน
ๆมันจะมีกล่องสีเขียวกับกล่องสีแดงใช่ไหม
เคยกินแต่ของอะไรนะวิลลี่เหรอแหนมเนืองวิลลี่
อร่อยมากๆน้ำจิ้มมันเนี่ยแซ่บ เขาทำรสชาติใช้ได้เหรอ กล่องใหญ่มากลูกค้าเอามาให้
อ่ะมากรอกนะ
อร่อย กินเนี่ย กินมะกอกแล้วก็เวลากินน้ำมันจะหวาน อร่อย ขนมจีนนี่อะไร จะ พอเหรอ
ไข่ก็สองลูกแล้ว ให้ยัดเข้าไปตรงไหนอีก
อยากเข้าไปทางกระเพาะแหละ
<laughs> ยิ่งกินเยอะก็เพราะยิ่งขยายนะพี่
ยัดลงไปที่ปากแหละกินเข้าไป ไปหรอก ตอนเย็นก็ไม่ต้องกิน คือเกา
<laughs> ไม่เหลือ
คือเกา
อืม
ตอนนี้บอกว่าข่อยบ่กินข้าวแรง
อืมใช่อิ่มไง
พอเอาอาหารมาวางปุ๊บเข้าก่อนเพื่อน
ออกที่หลังเพื่อนด้วย
<laughs> ออกทีหลังเพื่อนอีกต่างหาก
เมื่อคืนกินแกงปลาช่อนใหญ่ อืม แซ่บขนาด
เมื่อคืนนี้ อาทิตย์ก็แกง ปลาดุกใส่เห็ดฟางใส่บวบ
แกงใส่ผัก
กิ
ที่ขม
นทั้งสองอย่างเลย กินทั้งแหนมเนืองกินทั้ง สุดยอด กินเสร็จแล้วทำไงครับกลับมานอนดีครับ
กินแล้วนอน
อะไรจะเกิดขึ้นครับ <laughs> ตื่นมาบวม
ไม่ได้พูดถึง
ท้อง พุงป่องปานท้อง5 เดือน4 เดือน5 เดือน ความสุขกับการกิน
แล้วค่อยลด
กินมานี่เดี๋ยวค่อยลดพรุ่ง
แล้วค่อยลด
นี้กินอีกก็ไม่ได้เดี๋ยวค่อยลด
แล้วค่อยลดตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะคำเนี้ย
ตั้งแต่ปีที่แล้วคำนี้ คือเรา
อืม
ตัวกินผัก
ปลูกสวนกันก็กำลังปลูก ผัก
เดี๋ยวนี้อะไรก็ปลูกกินเองไม่ต้องไปซื้อ นิดๆหน่อยๆ
ช่วงนี้ผักมันถูกนะ
โควิดอย่างเงี้ยคนไม่ค่อยไปตลาด
อืม
ผักต้นหอมผักชีอะไรเครื่องครัวเขาจะปลูกเอง
อืม
สุดยอด
แซ่บอีหลี
จับ
แซ่บอีหลีเจ้า
ช้างไม่เหลือเสือไม่พอ
แซ่บไม่เหลือกินเสือไม่อิ่ม
ช้างไม่เหลือเสือไม่อิ่ม ช้างไม่เหลือกินเสือไม่อิ่มใช่ไหม
กินซ้ำไม่เหลือกินเสือไม่อิ่ม
กินช้างไม่เหลือกินเสือไม่อิ่มโอเค
หาอะไรอีกทีเนี่ย
ลืมหาช้อน
อ้าว
<laughs> เพราะมัน เอาหยิบไม่ได้หยิบยาก
อืม
ตอนเย็นน่ะช้างไม่เหลือเสือก็ไม่อิ่มตอนเย็นน่ะ
ชีแล้วก็นอน
ทั้งพี่ช้างและพี่เสือ
อืมทั้งช้างทั้งเสือ
ทั้งช้างทั้งเสือตอนเย็นน่ะ
สปายไว้ในตู้เย็นอ่ะ
สปายไหน
สปายสีม่วง
อ๋อ แกกินเหรอ
อืม เดี๋ยวที่ช้างเขาอะ
ป้า เอ้ยอ้วน น้ำตาลมันหวาน
ไม่หวานเลยนะเปรี้ยว
เราว่าเปรี้ยวๆหวานๆเรากินอันนี้ แกรับผิดชอบนี่ฉันรับผิดชอบมะเขือเทศฉันชอบมะเขือเทศ
อะไร
แกกินอันนี้
มีการแบ่งความรับผิดชอบให้กันด้วย
เพราะว่า มัน นะ <laughs> ไข่อะ
อ่ะอย่าเขี่ยมานะ
หนา ให้ส่วนของแกไป
อย่าทำอย่างนั้น
ในส่วนของฉัน ไม่เอา ฉันจะกินพริก
อืมมะเขือเทศเนี่ย
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ มันทำไปแล้ว สุดยอด
อืม
ฟินมาก
อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ซื้อเลยจะตำกินเองมากกว่า
นะ
อืม
ยก
<laughs>
ยก สุดยอด เกลี้ยง เกลี้ยง
ยังไม่เกลี้ยง
ยังไม่เกลี้ยงเหลือนิดนึงอ้าวเก็บให้หมด สุดยอดในการกินของวันนี้ แซ่บนัว